เพราะปัญหาหลักของเศรษฐกิจประเทศไทยนั้น
ในอนาคตก็จะเอารายได้มาจ่าย อนาคตไม่แน่นอน
เป็นสิ่งที่มาจากความต้องการการบริโภค การใช้จ่ายเกินตัว วินัยการเงินที่มีปัญหาหรือว่าอีกด้านหนึ่ง
ก็คนไทยไม่ได้วางแผนรองรับความเสี่ยงในการดำรงชีวิต
จะเห็นว่าอำเภอสันทรายเชียงใหม่พุ่งไปถึง สามร้อยห้าสิบสี่
สามร้อยห้าสิบสี่ เอ คิว ไอ เป็นสีม่วงเข้มๆแบบนี้เลยนะคะ
ถ้าดูเฉพาะ เอ คิว ไอ น่าจะสูงที่สุดของปีนี้นะ
พอเข้าไปปุ๊บพบว่าเป็นมะเร็งปอดระยะที่สี่เลยค่ะ
ระยะที่สี่เลย
ระยะที่สี่ตรวจปุ๊บก็เจอระยะที่สี่เลยนะคะ
แต่ก็อยากให้จังหวัดเลยหนองคาย บึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญและอุบลราชธานี ประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงแจ้งเตือนประชาชนที่สัญจรประกอบกิจกรรมในแม่น้ำโขงทำการประมงหรือว่าคนที่อาศัยอยู่ใกล้เคียง ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะ แล้วก็เตรียมเฝ้าระวังผลกระทบ จนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติ
อันตามมาซึ่งภาระหนี้สิน
ถ้ามีรถเป็นประกันหนี้เสียอยู่ที่ บวก แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
ที่มีอยู่มากมาย และหากไม่รับการแก้ไขที่ต้นเหตุนั้นก็อาจเป็นเรื่องยากที่ทำให้ประเทศไทยไปต่อได้ง่ายครับผม
อยากได้ข้าว ครับ อยากได้ข้าวมาหุงกินเด็กหญิงบอกแค่นี้เลย
ดังนั้นเราจึงควรวางแผนรองรับด้วย สร้างสินทรัพย์หลักล้านด้วยเงินเพียงหลักหมื่นผ่านผลิตภัณฑ์ตลอดชีพ เก้าสิบทับสิบ ชำระเบี้ย สิบ ปี คุ้มครองจนถึงอายุ เก้าสิบ ปี คุณลูกค้าสามารถพิมพ์ในช่องแสดงความเห็นเพื่อดูรายละเอียดได้ก่อนเลยครับผม ทุนการเริ่มต้น หนึ่งล้านบาทครับ ตัวอย่างเพศชายอายุ สามสิบเจ็ด ปีชำระเบี้ยประกันคงที่ปีละ สี่หมื่น นี่นี่ครับผม สิบ ปีเป็นเงิน สี่แสน ครับทันทีกรมธรรม์อนุมัติก็รับความคุ้มครองชีวิตทันทีที่ หนึ่งล้านบาทครับผม
และเสียชีวิตวันละ สองร้อยยี่สิบเอ็ด คน หรือ แปดหมื่นหกร้อยหกสิบห้า คนต่อปี
จ่ายไป สิบ ปีครับแล้วหยุดจ่ายครับมูลค่าเงินเวนคืนในปีกรมธรรม์ที่สี่นั้นสูงถึง สามแสนสี่หมื่น เลยครับผมจุดคุ้มทุนอยู่ในปีกรมธรรม์ที่ ยี่สิบ ครับมูลค่าเงินเวนคืนสูงถึง สี่แสนหกหมื่น เลยครับผมแปลว่าอะไรครับหากคุณลูกค้ายกเลิกกรมธรรม์ในปีกรมธรรม์ที่ ยี่สิบ นั้นก็แปลว่าคุณลูกค้าได้ความคุ้มครองฟรีที่ หนึ่งล้านบาทมา ยี่สิบ ปีเลยครับผม จะเห็นได้ว่าเลยครับหลังจากนั้นเงินคุณลูกค้านั้นก็เพิ่มขึ้นตามกาลเวลาครับครบกำหนดสัญญาก็รับเงินครบกำหนดที่ หนึ่งล้านบาทครับผมระหว่างทางหากเกิดเหตุฉุกเฉินต้องการใช้เงินเร่งด่วนก็สามารถนำเอาเงินออกจากกรมธรรม์มาใช้ก่อนได้ง่ายเพียงแค่สี่ขั้นตอนผ่านแอปพลิเคชัน Samsung Right Touch ครับผมพิเศษครับหากคุณลูกค้าสมัครออนไลน์ตอนนี้นั้นแถมฟรีสัญญาเพิ่มเติมยกเว้นการชำระเบี้ยกรณีคุณลูกค้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
กับหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่นอนติดเตียงเขาเกิดอุบัติเหตุตอนที่เขากดขับรถจักรยานยนต์นะครับย้อนกลับไปเนี่ยก็คือ สาม ปีที่แล้ว ปัจจุบันเนี่ยก็คือมีสภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเขามีอาการบาดเจ็บก็คือกระดูกคอเนี่ยแตกนะฮะกระดูกหลังแตกมีอาการเลือดคั่งในสมองก็ต้องนอนแบบนี้แล้วก็คอยกายภาพบำบัดไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย
พิการทำงานไม่ได้ทุนประกันต่ำกว่า สี่ ล้านบาทนั้น ไม่ต้องชำระเบี้ยครับ ผลประโยชน์ที่พี่โก้กล่าวมาทั้งหมดนั้น ยังคงเหมือนเดิมซัมซุงดูแลแทนยัน เก้าสิบ ปีครับผม สนใจผลิตภัณฑ์นี้นั้น พิมพ์หนึ่งในช่องแสดงความคิดเห็นครับ หรือตรวจสอบอัตราเบี้ยประกันด้วยการพิมพ์รหัส และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทุกวันที่หน้าไลฟ์สดครับ คุณลูกค้าสามารถสมัครออนไลน์จ่ายตังตรงเข้าซัมซุงคีย์ข้อมูลเข้าระบบรับเลขกำลังทันทีครับ แบบประกันแบบนี้มีขายที่เพจประกันชีวิตเพื่อหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับ
เขาเกิดอุบัติเหตุตอนที่เขากดขับรถจักรยานยนต์นะครับย้อนกลับไปเนี่ยก็คือสามปีที่แล้วในส่วนของคุณพ่อเพราะซ้ำกรรมซัดจริงๆครับ คุณพ่อเนี่ยถูก อุบัติเหตุเหมือนกันครับก็คือรถชนแล้วก็คู่กรณีไม่รับผิดชอบ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทุกวันที่หน้าไลฟ์สดพบกันทุกวันครับ ห้ามพลาด กดแบ่งปันและบอกสิ่งดีๆให้เพื่อนคุณได้รู้ด้วยนะครับ วางแผนการเงินภาษีด้วยประกันชีวิตที่เพจประกันชีวิตเพื่อหย่อนภาษีคุ้มครองทันทีครับผม ใครๆก็เก็บออมผ่านแบบประกันตลอดชีพ เก้าสิบทับสิบ ชำระเบี้ย สิบ ปีคุ้มครองจนถึงอายุ เก้าสิบ ปี ผลตอบแทนไม่เสียภาษีลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งแสน บาท ได้ความคุ้มครองชีวิตและ เงินสำรองฉุกเฉินที่การตีผลตอบแทนตามตาราง กดแบ่งปันให้เพื่อนรู้ด้วยครับ แบบประกันตลอดชีพ เก้าสิบ สิบห้า ชำระเบี้ย สิบห้า ปีคุ้มครองจนถึงอายุ เก้าสิบ ปี เป็นเงินออมคุ้มครองชีวิตสูงเบี้ยถูกตัวอย่างเพศหญิงอายุ หก ขวบชำระเบี้ยประกันราย สาม เดือนเพียง สามพัน นิดๆครับผมทันทีที่กรมธรรม์อนุมัตินั้นรับความคุ้มครองชีวิตทันทีที่ หนึ่ง ล้านบาทครับผมชำระเบี้ย สิบห้า ปีก็หยุดชำระครับผมเห็นว่ามูลค่าเงินเวนคืนนั้นสูงถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเลยครับผมจุดคุ้มทุนอยู่ในปีที่น้องอายุ สามสิบเจ็ด ปีครับชำระเบี้ยประกันคงที่ไม่ปรับเพิ่มครับครบกำหนดสัญญานั้นก็รับเงินครบกำหนดเป็นเงินที่ หนึ่ง ล้านบาทครับผมมูลค่าเงินในตารางกรมธรรม์นั้น สามารถนำเอาออกมาใช้ยามฉุกเฉินได้ตลอดเวลาผ่านช่องทางแอปพลิเคชัน Samsung นะครับสนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั้นพิมพ์หนึ่งในช่องแสดงความคิดเห็นครับผมและสามารถตรวจสอบอัตราเบี้ยประกันได้ก่อนเลยครับผมเพศชายครับพิมพ์เลขสิบห้าต่อเต่าเลขสามชอช้างตามด้วยอายุครับเพศหญิงพิมพ์เลขสิบห้าต่อเต่าเลขสามยอผู้หญิงตามด้วยอายุเช่นกันครับทุนประกันเริ่มต้นที่หนึ่งล้านบาทครับต้องการเพิ่มทุนประกันไปสองล้านนั้นก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับสองได้เลยครับผม ผลิตภัณฑ์ตลอดชีพ เก้าสิบทับยี่สิบ ชำระเบี้ย ยี่สิบ ปีคุ้มครองจนถึงอายุ เก้าสิบ ปีเป็นเงินออมคุ้มครองชีวิตสูงเบี้ยถูก เพศหญิงอายุสี่ขวบชำระเบี้ยประกันคงที่เดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ยี่สิบ ปี ทันทีที่กรมธรรม์อนุมัตินั้นก็รับความคุ้มครองชีวิต ทันทีที่หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นนิดๆครับผมจนถึงอายุ เก้าสิบ ปีครับครบกำหนดสัญญานั้นก็รับเงินจ่ายคืนครับตามทุนประกันที่หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นนิดๆเช่นกันครับผมเห็นได้ว่าครับเบี้ยเป็นเงินเก็บสามารถใช้เป็นเงินสำรองยามฉุกเฉินได้ตลอดเวลาครับเห็นได้ว่ามูลค่าเงินเวนคืนในปีกรมธรรม์ที่ ยี่สิบ นั้นสูงถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นิดๆเลยครับผมระหว่างทางนั้นหากเกิดฉุกเฉิน ว่าด้วย
อีกห้าวันจะสอบปลายภาค แต่อาจารย์บอกว่า ถ้าไม่เอาเงินมาจ่ายก็ไม่มีสิทธิ์สอบ
ก็สามารถนำเอาเงินออกมาใช้จ่ายแบบง่ายๆครับปลายนิ้วทัชครับผ่านแอปพลิเคชัน Samsung Life Touch ครับผม จุดคุ้มทุนเบี้ยที่จ่ายมาเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ยี่สิบ ปีเป็นเงิน สามแสนหกล้านอยู่ในปีกรมธรรม์ที่น้องอายุ สี่สิบ ขวบครับผมถือได้ว่ามูลค่าเงินเวนคืนนั้นสูงถึง สามแสนแปดหมื่น นิดๆเลยครับผมครบกำหนดสัญญาก็รับเงินครบกำหนดที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น นิดๆครับผม เพิ่มตังค์อีก สี่สิบเจ็ด บาทต่อเดือนครับ คุณแม่ของน้องที่จ่ายเบี้ยแทนน้องนั้นก็จะรับความคุ้มครองครับหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันพิการทำงานไม่ได้หรือเสียชีวิตนั้นเบี้ยประกันที่ต้องจ่าย ยี่สิบ ปีนั้นไม่ต้องจ่ายครับผลประโยชน์ที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นยังคงเหมือนเดิมครับผมสนใจผลิตภัณฑ์นี้พิมพ์หนึ่งในช่องแสดงความคิดเห็นครับหรือตรวจสอบอัตราเบี้ยประกันครับตามอายุคุณลูกค้าได้เลยครับผมทุนประกันเริ่มต้นหนึ่งล้านบาทครับเพียงแค่พิมพ์รหัสในช่องแสดงความเห็นครับเดี๋ยวก็จะมีหน้าหล่อส่งข้อมูลไปให้ดูถึง Messenger Facebook คุณลูกค้าเลยครับผม
วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกาะชวาระทึก เมื่อเกิดพายุทอร์นาโดขนาดใหญ่พัดถล่มหลายพื้นที่ในชวาตะวันตกของอินโดนีเซีย หลังคาปลิวว่อนเต็มท้องฟ้า ลอยลิ่วสูงขึ้นไปหลายสิบเมตร สร้างความเสียหายอย่างร้ายกาจ
เบี้ยหวัดบำเหน็จบำนาญสำรองจ่ายชดเชยข้าราชการสมทบลูกจ้างรักษาพยาบาลข้าราชการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ
ถ้าคุณจะมีสวัสดิการมากขนาดนี้คุณต้องหาเงินให้ได้มาก
อยากได้ข้าว
ครับ
อยากได้ข้าวมาหุงกินเด็กหญิงบอกแค่นี้เลย
คนทำงานและเด็กเกิดใหม่ลดลงทำให้ในอนาคตเนี่ยคน Gen Z คน Gen Alpha จะเป็น เดอะ แบกของจริง
เรื่องเรียนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันจะไปทิศทางไหนถ้ายายไม่มีเงินก็คงไม่ได้เรียนแม้จะอยากเรียนมากก็ตามตั้งใจจะให้น้องจูนเนี่ยเรียนให้ได้สักจบป สี่ ก็ยังดีไม่มีปัญญาจะส่งหลานเรียนแล้ว
ไปเอาข้าววัดกินมั่งอะไรมั่งเนี่ยถ้าวันไหนมีงานยายก็ไปทำงานรับจ้างตัดไม้เขาวันละสองร้อย